พาคุณแม่มาเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง อย่าฟ้าวย่างไปทางในเลยเด้อ เหยียบเด้อ อ้าย คุณแม่พาแม่มาเก็บเห็ดระโงกค่ะ มื้อนี้จ้า นี่ เบิ่งเห็ดระโงกเข้า บานเต็ม โอ้ย มันหัวกะออกจ้ะ มันหัวกะเริ่มออกฝั่งทางนี้ เอาเบิ่งดู เก็บให้คุณแม่มาเก็บเอาไปแกงกินได้จ้ามื้อนี้ <laughs> เงยหนางด้วยล่ะ ผู้มาเก็บเห็ด เบิ่งผู้มาเก็บเห็ดใส่แว่นตา <laughs> ซักไม้กันเอาพร้อม นี่ละจ้า โอ้ย หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเด้นี่จ้า สวยๆ เลยจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิได้แกงบักใหญ่พุ้นละจ้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆ สวยงามค่ะ สวยงาม มื้อนี้พาผู้สาวส่ำน้อย มาเก็บเห็ดเด้อจ้า คุณกำลังพีพีอยู่คุณ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ มื้อนี้หลายคักค่ะ แต่มื้อนี้หลายคักคุณนะ เป็นจั่งใด เห็ดระโงกหลายคักบ่
หลายหลายงาม
อันซ่อนบ่ นี่ล่ะลูกปลูกไว้ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ทางคุณก็มีค่ะ อยู่ทางคุณก็มีเหลืองเออเฮออยู่ เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่ง ทางนี้ก็มาพ้ออีกแล้วจ้า เพสวยงามมากเลยค่ะ เห็ดระโงกเหลืองล้วนๆ ค่ะ มื้อนี้บ่มีขาวปนเลยจ้า พี่น้องจ้า อ่อนซ้อนคุณ ทางคุณให้คุณแม่เก็บอยู่ พาคุณแม่มาเก็บเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ คุณตาอยู่ทางคุณตากำลังย่างหาเห็ดอยู่คุณ เห็ดออกหลายค่ะ ช่วงนี้ออกหลายแล้วค่ะ สิให้คุณแม่มาเก็บเอาไปแกงแข็งๆ เลยค่ะ คุณกำลังซักกันเท่าไม้หาอยู่ย่านล่มว่าซั่น อันซ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ย อันซ่อนเห็ด ขณะนี้ตอนนี้คุณแม่กำลังเก็บเห็ดแบบเมามันค่ะ ยายนุชกะดีใจ ประทับใจหลายค่ะ ภูมิใจหลาย ที่ประสบความสำเร็จ เบิ่งเก็บหน่อยๆ นึงใกล้สิเต็มตาแล้ว คุณแม่เก็บเห็ดมื้อนี้ <laughs> ตากะตาบักใหญ่คุณเด้พี่น้อง ใกล้สิเต็มแล้วคุณ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็เข้ามาทักทายกันเด้อค่ะ บ่แพงความรู้ค่ะ อยากให้ทุกคนปลูกป่านำกัน ฝนก็สิได้ตกดี เห็ดก็ได้กิน ต้นไม้ก็มี ต้นยางเนี่ย อนาคตทางหน้าก็สิได้ขายพร้อมเด้พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อบัดนี้ เบิ่ง <coughs> เก็บไหวบ่น้อ ผู้เก็บเห็ดนี่น้อ ไหวอยู่บ่ คุณแม่อ่อนซ้อนได้ถิ่มฮอดไม้แล้วพี่น้อง <laughs> ถิ่มฮอดไม้พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดงามๆ เลยจ้า อันนี้สีส้มสดใสมากค่ะนี่ เบิ่งดู สีส้ม อันนี้ขาเหี่ยไปเบิดพี่น้อง ยายนุชเตะ <laughs>
อันนี้มันไข่มันบ่นี่
แม่น ตีนมัน ตีนเมื่อวานหนูเก็บไป โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณตา
เห็นบ่ตา